หนังเรื่อง She เนี่ยแอนรู้สึกโชคดีอย่างแรกคือโชคดีที่มาเล่นค่ะได้เล่นคู่กับพี่ต่ายเพ็ญพักตร์ใช่ไหมคะ ก็โชคดีได้ทำงานกับเขาเขาก็ได้สอนแอนหลายๆอย่างเรื่องการแสดงการส่งอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งช่วยน้องแอนในงานต่อไป แอนก็รู้สึกคือดีใจจริงๆเพราะหนังเรื่องเนี้ย มันมีคู่หนึ่งที่เป็นทอมดี้ใช่ไหมคะแล้วก็จะมีคู่ที่เป็นแค่ผู้หญิงสองคนมารักกันซึ่งแอนคิดว่า โดยรวมแล้วถ้าเราคิดว่าถ้าเรานึกถึงผู้หญิงรักผู้หญิงเราก็จะนึกถึงคำว่าทอมกับดี้ใช่ไหมคะ แต่ว่า ตอนเนี้ยหนังเรื่องนี้มันทำให้เห็นผู้หญิงสองคนอ่ะมันเห็นกลุ่มตรงกลางอ่ะแค่ผู้หญิงสองคนที่มารักกันไม่ใช่ทอมไม่ใช่ดี้ อันอยากให้คนรู้คือมันก็เป็นหนังผู้หญิงก็จริงแต่ว่าหนังเรื่องนี้มันให้รู้ว่าความรักอ่ะเป็นอะไรที่สวยงามจริงๆแล้วมันเป็นอะไรที่ไม่มีขอบเขต ไม่ว่าจะเป็นเพศอายุฐานะหน้าตาหรืออะไรก็ตาม คนสองคนไม่ว่าจะเป็นใครมารักกันได้แล้วแอนก็อยากให้ทุกคนรู้ตรงนี้
การขอทะเลเราตามไปได้ไหม
บางที การที่ได้ใช้ชีวิตอยู่คนเดียว ก็ดีเหมือนกันนะคะ
แล้วมุมมองความรักของเธอคืออะไร
ความรัก เป็นเรื่องของความรู้สึก ระหว่างคนสองคน
และจูนเจอกับคนที่
ดูนะคะ 1 2 3
ขอตรงกลางนิดนึงนะครับ1 2 ไปนะครับ1 2 โอเคครับ
ไปก็จะให้เก็บภาพ rehearse ได้นิดนึงนะครับแล้วเราก็จะรีบ